สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ยูจินไปทำอะไรมาคะ
บายบายสี
ระบายสีรูปอะไรคะ
ทะเล
ทะเล มีความสุขไหมคะ
ข้างสู่
ตอนนี้ยูจินกี่ขวบแล้วคะ
สังคม
สามขวบทุกคน แล้วดูผลงานเด็กสามขวบนี่เป็นผลงานชิ้นแรกของการวาดรูประบายสีของยูจินเลยสนุกไหมคะ
สน
ชอบไหมุคะ
กชอบ
โอ้โห วันนี้นะคะ บอกเลยว่าผลงานของยูจินนะคะ เจนนี่แบบภูมิใจน้ำตาไหลเลย ยูจินชอบผลงานตัวเองไหมคะ
ชอบ
จะไปอีกไหมคะ
จะไปอีก
ไปอีก โอ้โห ทุกคนดูและการเล่นทรงเล่นสีนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าชิ้นนี้ยูจินทำเองคนเดียวเจนนี่กับคุณครูคือไม่ได้ช่วยเลย แต่ว่าคุณครูเนี่ยเขาจะมีการสอนแล้วก็ไกด์ให้ว่ามันต้องทำยังไงใช่ไหมคะลูก
ใช่
และยูจินคิดว่าตัวเองทำได้ดีหรือยังคะ
ทำได้ดี
ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบทุกคนแล้วบอกเลยว่าตอนสามขวบอะเจนนี่ยังไม่รู้วิธีการระบายทรงระบายสีอะไรแบบนี้เลยคือโคตรภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆที่ตัดสินใจให้ลูกเนี่ย แวะระบายสี เฮ้ย ต้องบอกว่าเจนนี่ไม่ได้เป็นคนคิดนะ คือตอนแรกจะพายูจินไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์แต่ยูจินเดินผ่านใช่ไหมคะ
ใช่
และยูจินบอกว่าอะไรคะ
อยากระบายสีผลงาน
อ่าอยากระบายสีผลงาน ก็เลยแวะระบายสีสรุปคุณแม่ซื้อคอร์สเอ่อเจ็ดพันได้สิบชิ้นงานใช่ไหมลูก อันนี้เป็นชิ้นงานที่หนึ่ง
ใช่ ใช่
ต่อไปไปอีกไหมคะ
ไปอีก
ก็คือไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ซื้อคอร์สไว้ที่เรียบร้อยแล้วที่ฟิวเจอร์พาร์คใช่ไหมลูกนะคะทุกคนซึ่งแต่ละรูปเนี่ยเขาก็จะเรียง
ค่ะ
step ให้ตามความยากง่ายแล้วก็ช่วงอายุของเด็ก ซึ่งทุกคนดูยูจินคือเขาตั้งใจและมีสมาธิมาก รูปนี้ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีใช่ไหมคะ ไม่งอแงเลย
อืม
ไม่เหนื่อยเหรอคะ
ไม่เหนื่อย
ชอบเหรอลูก
ชอบ
แล้วเห็นไปเรียนทำอาหารก็ชอบใช่ไหม
มันมีทรายอยู่ข้างข้างด้วยอ่ะ
อ๋อ นี่คือระบายทรายด้วยเหรอ
ใช่จะได้ได้ทรายเลย
โอ้โห โอ้โห ทำไมเก่งอย่างนี้อ่ะทุกคนดู
พอไปเล่นน้ำทะเล
เอาไปเล่นน้ำทะเล
แล้วก็น้ำไหลออกมาแบบนี้เลยเห็นไหม
อ่ะแล้วตอนนี้ที่ระบายอยู่คืออะไรคะเนี่ย
ทะเล
ว้าย
โอ้ยภูเขาด้วย
อันนี้เป็นภูเขา โอ้โห ก็คือบนทะเลก็มีภูเขาด้วย และอันนี้ล่ะคะ
อ่า ปอก็
อันนี้ก็เป็นภูเขาอีกลูก
ใช่ใช่ภูเขา
แล้วก็มีต้นไม้ไหมคะ อันนี้
มี
แล้ววิธีการระบายสีต้นไม้ต้องใช้สีอะไรคะ
ต้องใช้สีเขียว
สีเขียว นี่ แล้วนี้ระบายสีอะไรอยู่คะ
อ๋อส
ก้อนเมฆ
ี ก็แน่
อันนี้ชอบไหมคะ โอ้โห มันทำอย่างนี้นี่เองหมามีไม่เคยรู้มาก่อน
ถ้ามีฟองน้ำ
มีฟองน้ำ ส่วนอันนี้ระบายต้นไม้เหรอลูก
เออใช่ค่ะมันต้องแปะแปะ
แปะแปะ โอ้โห มันแบบแค่ใช้ทำเบาๆก็สวยเลยใช่ไหมคะ นี่นะคะ ทุกคนระบายไปเมาส์ไปนะคะ คลิปนี้สี่นาทีใครดูจบขอบคุณมาก เพราะว่าอยากให้เห็นทุกขั้นตอนของการทำงานของลูกจริงอุ้ยนี่สีเขียวมาแล้ว ต้นไม้เขียวชอุ่ม
ใช่สีเขียว
โอ้โห แสดงว่าเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีทะเล
ใช่ ใช่
มีต้นไม้ มีภูเขา มีก้อนเมฆ และแม่แอบเห็นด้วย อุ้ยทำอะไรอยู่คะเนี่ย คลื่นเหรอ
ขึ้น
เฮ้ย แล้วทำยังไงอะไม่ได้ใช้พู่กันเหรอ
มันได้ใช้พู่กันใช้ฟองน้ำ
ใช้ฟองน้ำ ว้าว สวยมาก อันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
แปะแปะ
แปะแปะคลื่นอีกทีนึง
ใช่
โอ้โห แม่เพิ่งรู้ว่ามันทำอย่างนี้นะเนี่ย เนี่ยรู้ไหมตอนแม่เป็นเด็กแม่ไม่รู้เรื่องเลย ยูจินเก่งมากยูจินเก่งมากคุณแม่ภูมิใจในตัวลูกนะคะ แม่รักยูจินนะเอ้าสีส้มคืออะไรทรายหรือเปล่า
ใช่
ทรายแล้วนี่ทำอะไรอยู่คะเนี่ยตอนนี้กำลังวาดรูปอะไรอ่ะ
นก
นกเฮ้ย วาดนกเองด้วยนกตัวใหญ่เกือบเท่าก้อนเมฆเลยอ่ะทุกคนมีนกกี่ตัวคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามตัวสามตัว <laughs> มีสามตัวแล้วนี่นกมีอะไรอีกคะมีปีกอันนี้ยุทำอะไรอยู่ ใส่อะไรคะ
ตกแต่ง
ตกแต่งผลงานทุกคนเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้เป็นรูปของครูแล้วก็นี่ของยูจิน
เฮ้ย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 เขียนซื้อเป็นบาร์บี้
เก่งมากค่ะ